เรื่องของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ประชาชนหลายๆคนจะพูดถึงเมื่อมีการสอบถามว่าจะพิจารณาเรื่องไหนในการเลือก รัฐบาลชุดใหม่ในการเลือกสสเข้ามาทำหน้าที่นะคะแต่ว่าปัญหานี้ไม่เคยหมดไปกระทั่งในพื้นที่เองกรุงเทพมหานครก็พบปัญหานี้ด้วยเช่นเดียวกันและมีการจับได้เรียกได้ว่าหลักฐานเนี่ยมันคามือเลยนะคะกับกรณีที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตราชเทวีเรียกรับสินบนกว่า3ล้านบาทจากผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์โดยบอกว่านี่เป็นการแลกไม่ต้องมาเสียภาษีโรงเรือน40ล้านบาทตอนนี้กทม.ให้ออกแล้วนะคะแล้วก็ให้สั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแต่ตัวผู้ถูกกล่าวหายังให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.ก็ได้เปิดปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.จับกุมนายประมวลแสงแก้วศรีหัวหน้าฝ่ายรายได้สำนักงานเขตราชเทวี เป็นการจับกุมบริเวณลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านพญาไทค่ะเพราะได้รับแจ้งบอกว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์จำนวนเงินเนี่ยกว่า3ล้านบาทค่ะ นายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการปปท.ก็บอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายให้ตัวแทนไปชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินนายประมวลแจ้งมาบอกว่าต้องเสียภาษีกว่า40ล้านบาทแต่ถ้าเกิดเอาเงินมาให้3ล้านก็ไม่ต้องชำระเงินจำนวนดังกล่าว บริษัทได้แจ้งว่าเงิน40ล้านบาทเนี่ยมันเป็นการประเมินสูงเกินจริงไหม ปรากฏว่าเจรจากันไปมานายประมวลขอเพิ่มจากตอนแรกเรียก3ล้านเพิ่มเป็น3ล้าน5แสนอ้างแบบนี้ค่ะจะต้องเอาเงินไปแบ่งกับกรรมการอีกหลายคนสุดท้ายต่อรองไปมาก็เหลือที่3ล้าน2แสนบาทแต่ว่าผู้เสียหายเขามองเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตทำผิดกฎหมายก็เลยไปร้องเรียนให้มีการตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีก็มีการวางแผนเข้าจับกุมนะคะเงินที่จะเอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่คนนี้มีการลงบันทึกประจำวันมีการระบุเลขหมายบนธนบัตรเอาไว้แล้วด้วยดังนั้นพอถึงเวลานัดหมาย พอผู้เสียหายส่งมอบเงินให้กับนายประมวล นายประมวลเนี่ยขับรถของสำนักงานเขตราชเทวีมารับเงินจำนวนดังกล่าวด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวตรวจค้นพบเงิน3ล้าน2แสนบาทและธนบัตรก็ได้เลขหมายของธนบัตรตรงกับที่ลงบันทึกประจำวันไว้ดังนั้นก็ควบคุมตัวไปสอบสวนค่ะ
วันที่3 เมษายนนะครับก็มีการได้นำ เงินที่ ผู้เสียหาย มาลงประจำวันไว้เพื่อจะมอบให้กับเจ้าหน้าที่ของ สน เขต ราชเทวีนะครับที่มาเรียกรับนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เงินจำนวนที่เรียกรับเนี่ยมีถึง 3,200,000 บาทนะครับ จริงๆผู้เสียหายเนี่ย ยินยอมที่จะ จ่ายเงินให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ คิดมาเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น แต่พฤติกรรมของ เจ้าหน้าที่เนี่ย พฤติกรรมที่ไม่มีการเรียกรับเงินเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อไป เอาเข้าหลวงนะครับแต่เขาจะเอาเงินตัวนี้ ไปใช้ส่วนตัว
แต่ถ้าฟังจากผู้ต้องหายังปฏิเสธนะคะ อ้างบอกว่าของที่รับมาจากผู้เสียหายเนี่ยคิดว่าเป็นเอกสารก็เลยรับเอาไว้ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบรวมทั้งละเว้นปฏิบัติหน้าที่ค่ะ จากนี้ก็จะต้องรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีส่งไปที่ปปช.และต้องสืบสวนเส้นทางการเงินว่าเอาไปฟอกเงิน เอาไปส่งต่อให้กับบุคคลอื่นตามที่กล่าวอ้างกับผู้เสียหายด้วยหรือไม่ ขณะที่นายเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกทม.ที่ร่วมตรวจสอบการจับกุมเปิดเผยแบบนี้ค่ะกทม.ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดมีคำสั่งให้นายประมวลย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานปลัดกรุงเทพมหานครรวมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงที่สำคัญคือพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
คงจะย้ายนะครับเข้าไป เขาเรียกว่าอยู่สำนักงานปลัดนะครับ แล้วก็ พักราชการนะครับ พร้อมกับตั้ง กรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับกรรมการชุดนี้ต่อไปนะครับ ก็มีตามกฎกกเนี่ยก็คงดำเนินการได้ภายใน 120 วันนะครับ และถ้าเกิดมีเหตุอันควรว่าถ้าทำต่อไปก็จะใช้เวลาเนี่ยก็คงจะใช้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำกรณีเช่นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกันทุกรายนะครับ
สำหรับกรณีนี้นายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการปปท.เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากผู้เสียหายมีการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่ 31 มีนาคมแล้วนะคะ พฤติการของผู้ต้องหาข่มขู่ผู้เสียหายค่ะบอกว่าจะเพิ่มเงินไปจนกว่าผู้เสียหายจะจ่ายเงินทั้งที่ผู้เสียหายก็บอกว่ายินยอมจะชำระภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่เจ้าหน้าที่รายนี้ก็เรียกรับผลประโยชน์ค่ะ